สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ วันนี้เพื่อนๆยาจะมาเล่าให้ฟังว่ายาก็คือลืมไปเลยค่ะว่ามี เรดปานามานะคะ เป็นอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งบังเอิญว่าคือจำหน่ายไปหมดแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่ต้นเดียวทุกคน แล้วทีเนี้ยต้นแม่ก็ยังไม่ได้เกิดยอดนะคะ มีอยู่ต้นเดียวจริงๆค่ะที่แบบไปลืมไว้อะทุกคนปรากฏว่ายังไม่รู้ว่ายาวไปไว้ที่ไหนนะ คือแบบว่าก็ลืมไปแล้วค่ะ วันนี้มาจัดต้นไม้ใหม่นะคะ ก็คือค่อนข้างรกพอสมควรค่ะ ปรากฏว่าไปเจอนะคะเรดปานามานะคะเรดปานามาเนี่ยก็คือ red ก็คือสีแดงนะคะ ชื่ออโกนิมานี้ชื่อว่าปานามาค่ะทุกคนปานามานี้นะคะก็จะเป็นไม้นอกค่ะที่ค่อนข้างหายากพอสมควร จริงๆเขาจะมีออกแนวสีชมพูก็จะเป็น pink นะคะ pink ปานามาก็จะเป็นออกสีชมพูเลยนะคะ ทุกคนตรงเนี้ยค่ะใบค่อนข้างจะเป็นออกสีชมพูขาวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น red นะคะ red ปานามานี่นะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะมีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆตามไปเสร็จแล้วนะคะเขาจะมีริ้วนะคะ ริ้วของเขาจะชัดเจนมากๆ คือริ้วขึ้นแบบนี้นะคะแล้วส่วนตัวใบเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะมีระเบียบนะคะ ริ้วแบบสวยนะคะ ใบไม่ได้แบบว่าโดยตรงแต่ว่าตัวปลายค่ะเขาก็จะสะบัดเหมือนมีหางสะบัดเหมือนการเขียนลวดลายไทยอะค่ะนิดนึงค่ะ ยิ่งถ้าเราปลูกสวยๆเวลาแตกยอดสวยๆนะคะเขาก็จะเป็นแบบสะบัดใบอะค่ะสะบัดปลายใบแล้วก็ริ้วก้างปลาเนี่ยจะชัดมากๆเห็นไหมคะก้างปลาของปานามาเนี่ยจะสวยมากๆยิ่งหากถ้าเป็นออกพื้นสีชมพูหมดเลยเนี่ยนะคะ จะเป็นพื้นขาวแล้วก็ตัวข้างในก็จะเป็นสีชมพูเนี่ยตัวนั้นจะเห็นบ่อยมากแล้วก็สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเรดค่ะเรดเนี่ยค่อนข้างที่จะบางทีคนอื่นจะมองว่าค่อนข้างมีเขียวเยอะก็เลยไม่ชอบแต่ยาชอบความแบบ ความแปลกของเขาคือเขียวแต่มันทำให้ก้างปลาเนี่ยค่ะก้างปลาที่เราเห็นเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยตัวริ้วที่เป็นก้างปลาตัวนี้ค่ะ มันทำให้เด่นชัดมากและทำให้สวยมากๆดูทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยปลายเขาสะบัดเมื่อเราดูไกลๆนะคะเขาจะมีความมีเอกลักษณ์เป็นแบบก้างปลาที่เด่นชัดและตรงกลางก็จะมีสีแดงนะคะขึ้นมาให้เราเห็นคือสวยมากๆทุกคนแต่ยอมรับว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ต่างประเทศที่ค่อนข้างหายากมากๆเลยค่ะยิ่งหากนะคะถ้ามันไม่ได้มีแบบว่าแตกหน่อคือเขาจะแตกหน่อค่อนข้างช้าแต่ถ้าแตกหน่อแล้วนี่นะคะเวลาเรามาเปลี่ยนกระถางก็จะสวยมากๆเลย ค่ะ หากเขาแตกหน่อช้าแต่ว่าต้นสูงนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีการตัดยอดนะคะชำยอดขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะได้ต้นใหม่ แล้วก็มีเพื่อนๆ โอ้นี่ค่ะ ทุกคนก็จะมีดอกด้วยนะคะ จริงๆ ดอกอโกนิมาค่อนข้างที่จะเอาไปต่อยอดได้ลำบากพอสมควรค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้มีเมล็ดนะคะ ดังนั้นการตัดยอดชำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะทุกคน ดังนั้นหากเราต้องการให้เขาเกิดใบนะคะ เกิดยอดหรือว่าลวดลายที่สวยสีชัดเจน ถ้ามีดอกขึ้นแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเด็ดยอดทิ้งได้เลยนะคะ ส่วนยานะคะชอบความแบบมีดอกของเขา แล้วเดี๋ยวสักพักนึงเขาก็เหี่ยวเองค่ะ และใบเขาก็เจริญเติบโต แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตนิดนึงค่ะ เมื่อเขามีดอก แต่ว่าถ้าใครอยากให้เขาแบบใบสวยกว่านี้ก็คือให้เด็ดดอกออกไปเลยค่ะทุกคน แต่ยาชอบว่ามีดอกก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่คือเรดปานามานะคะ ยาขอแนะนำอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ ใครชอบอโกนิมาและปลูกประดับเป็นไม้กระถางแบบยา ยาขอแนะนำเรดปานามาเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปยานะคะจนจบ หากใครนะคะจะให้กำลังใจยาก็กด Subscribe ติดตามยาไว้นะคะ ว่าคราวหน้ายาจะมาบอกเคล็ดลับหรือมาบอกชนิดของอโกนิมาหรือไม้มงคลชนิดไหนกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่ดูทุกคน นี่เรดปานามานะคะ